สวัสดีตอนเย็นๆอีกวันนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของปลาซิว แล้วก็อาหารของปลาซิว ก่อนที่จะพูดถึงเรื่อง อาหารปลาซิว ก็ขอพูดเรื่องความเป็นมาของ สระน้ำ บ่อน้ำแห่งนี้ก่อน อันนี้เป็นบ่อเป็นบ่อหมอดินอาสานะครับ ขุดได้สักประมาณ สามปีถึงสี่ปี สระนี้ยังไม่เคย สูบน้ำออกเพื่อจับปลานะครับ แล้วก็เริ่มเลิกเริ่มเริ่มแรกเดิมที ก็เลี้ยงปลา ตะเพียน กับปลานิลเป็นหลัก แต่มันก็มีปลาช่อน ติดมาด้วย หมายความว่า ตอนที่ขุดสระตอนนั้นน้ำน้ำก็ยังเจิ่งเต็ม น้ำนองเต็มที่นาอยู่นะครับ พอน้ำแห้งมันก็มีปลาช่อน ผมก็ได้โยนปลาช่อนลูกปลาช่อนลงไป ห้าหกตัว แล้วก็ ตอนนี้นะครับที่ผ่านมา ก็ให้หัวอาหารบ้าง ไม่ให้บ้าง เพราะขี้เกียจซื้อ นะครับก็เลยให้ฟาง ฟางแล้วก็ ขี้วัว วางทับกันไปใน ใน บ่อน้ำนะครับ ซึ่งฟางกับขี้วัวเนี่ย เมื่อมันเน่าเปื่อยก็จะเป็นอาหารอย่างดีของ ปลานิลและปลาตะเพียนซึ่งเป็นปลากินพืช ก็ เลี้ยงมาได้ สามสี่ ปีแล้วนะครับ ถ้าจับขึ้นมาคงได้ หลายร้อยกิโล ต่อมา ก็ คิดอยากจะได้ ปลาซิว ปลากระดี แล้วก็ปลาสลิดมาเลี้ยงนะครับ ปลาสลิดก็ได้ปล่อยไปนะครับ ซื้อมาปล่อยหลายคู่ ส่วนปลากระดีนี่กับปลาซิวนี่มาตามธรรมชาติ เนี่ยครับปลาซิว น้ำท่วมเมื่อ ปีที่แล้ว ก็ พาปลาซิวจากธรรมชาติมาด้วย ไม่ได้มีแค่ปลาซิวมีทั้งปลากระดีนะครับ ปลากระ ปลาหมอนะครับ ปลาดุก ก็มีอยู่ในบ่อนี้เหมือนกัน แล้วก็ยังมี ปลากระจกนะครับ บ้านผมเรียกปลาคาบของ ซึ่งเป็นตัวใสๆเป็นแบนนะครับ แล้วก็แผงหลังก็จะ คมๆ เป็นก้างคมๆนะครับ ก็มีมาด้วย แล้วก็ในนี้ยังมีปลาบึกอยู่ ห้าหกตัวซื้อมาปล่อยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เห็นตัวมันหรอก ไม่รู้ว่ามันออกไปหรือยังตอนน้ำท่วม ปลาซิวก็ถือว่าเป็นปลาเศรษฐกิจชนิดหนึ่ง นะครับ ก็ คนเลี้ยงก็มีจำนวนน้อย ส่วนที่ผม มีอยู่เนี่ย ก็ไม่ได้เลี้ยงขายหรอก ก็ ก็เลี้ยงไว้ดู หรือเผื่อวันหนึ่งอยากกินก็ คงจะ ดักขึ้นมากินเนี่ยครับ ปลาซิว จำนวนมาก แต่ถ้าไม่กินมันก็จะกลายเป็นอาหาร ของปลาช่อน หรือปลากินเนื้อประเภทอื่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัฏจักรเป็นอาหารให้กันและกัน ก็ประหยัด ต้นทุนอาหารไปอีก นะครับ ส่วนปลาตะเพียนกับปลานิลซึ่งเป็นปลากินพืช ก็จะกินแพลงก์ตอนจาก ฟาง เศษฟางเศษหญ้าที่เน่า ซึ่งผมก็จะ เอาวางไว้ที่หัวมุมนะครับ ขอบเบาะฝั่งนู้น นะครับ แล้วก็ ฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านนี้ อยู่สองด้านนะครับ วิธีทำก็ไม่ยาก ก็แห้ง ทิ้งลงไปทำคอกกั้นไว้ นะครับ สักชั้นหนึ่งก่อน เสร็จแล้วก็ เอาขี้วัวขี้ควาย โยนลงไป นะครับ โรยลงไปสักกระสอบเสร็จแล้วก็ ใช้ ฟาง ทับไปเรื่อยๆพร้อมกับขี้วัว ก็เปลี่ยนชั้นกันไป สี่ห้า ชั้นแล้วแต่ ที่เราจะมีนะครับ พอมันเน่า เน่าเปื่อยไปก็จะเป็นแพลงก์ตอนเป็น มีแมลงมาอยู่นะครับ มาไข่มาเป็นตัวอ่อน ก็จะเป็นอาหารปลานะครับ สำหรับ ปลาซิว ปลาซิวที่มี ของผมมันเป็นชนิดตัวเล็กๆนะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่ เห็นเขาเรียกว่ามันชื่อว่า ปลาซิวอ้าวบ้านผมเรียกปลาซิวอ้าวหรือปลาซิวควายว่างั้น แต่ที่นี่ที่เข้ามาในสระของผมเนี่ย เป็นปลาซิวตัวเล็กๆ อ่า นี่ครับ ขยายให้ดู ก็เยอะพอสมควร ก็จะเลี้ยงไว้เผื่อวันหนึ่งได้กินนะครับ หรือไม่ก็ปล่อยเป็นอาหารของ ปลากินเนื้อไป ทีนี้มาเข้าพูดถึงเรื่องอาหารปลาซิวนะครับ อาหารปลาซิว ที่จะนำเสนอวันนี้ ก็ไม่ใช่อะไรหาได้ไม่ยาก นั่นก็คือ แวบ รำอ่อน นะครับ เดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวมันตก รำอ่อนที่เราหาซื้อได้ทั่วไปตามโรงสีแล้วก็ร้านขาย ข้าวสาร ขายรำ หรือขายอาหารเกี่ยวกับ เกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตร ส่วนมากก็จะมีรำอ่อนขาย บรรจุเป็นถุงขายเป็นกระสอบก็มีนะครับ นี่จะเป็นกิโลก็มี ก็จะเป็นรำอ่อน มีปลายข้าวบ้างนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็แค่โยนลงไปให้มันกิน เดี๋ยวมันก็ กินของมันไปเองนะครับ พอถึงหน้าฝน มันก็จะขยายพันธุ์ เป็นจำนวนมาก ซึ่งตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนละ เนี่ยมันก็จะไข่นะครับ ไข่แล้วก็ ขยายพันธุ์ของมันเองตามธรรมชาติ ไม่ได้เป็นแค่อาหารของปลาซิวแค่นั้น ปลาชนิดอื่นก็กินนะครับ ปลาตะเพียน ปลานิลนะครับ ปลาขาว นะ อ่างผมก็มีปลาขาวหางแดงนะครับ อันนี้เอามาปล่อยด้วยเหมือนกัน เมื่อสักประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วตอนนี้เริ่มตัวได้สักสองนิ้วแล้ว ก็ไม่ยาก ไม่ต้องผสมน้ำนะครับ ก็โยนลงไปเลย นี่ อ่า ก็จะมีปลาซิวเข้ามากิน เป็นจำนวนมาก เห็นไหมครับ ปลาซิวเยอะแยะเลย ถ้าเป็นหัวอาหารมันก็กินไม่ได้ เพราะเม็ดมันใหญ่เกิน ต่อให้เป็นเม็ดเล็กที่สุด มันก็กินไม่ได้นะครับ จึงจำเป็นต้องให้รำข้าวดีที่สุด นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ให้บ่อยหรอก นานๆให้ที แล้วแต่วันว่างนะครับ ถ้าไม่ว่างก็ ก็ไม่ได้ให้ ถ้าดูบริ บริเวณนี้จะชัดหน่อย ชัดหน่อย นี่ปลาซิว ครับ ก็ลองเอาไปใช้ปรับใช้ดูนะครับ อาจจะมีอาหารอย่างอื่นที่ดีกว่ารำข้าวก็ได้ ส่วนรำข้าวสำหรับผมแล้วมันหาซื้อง่ายนะครับ ในพื้นที่ของผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขออนุญาตกล่าวลาด้วยคำว่าสวัสดีครับ